ครูไอ Perfect Model สานฝันเปิดประตูสู่ดวงดาว จัดประกวดเวที Thailand Junior Model Search สองพันยี่สิบ ครั้งที่สอง เปิดประตูสู่ดวงดาวไปเป็นที่เรียบร้อยค่ะสำหรับเส้นทางการประกวดสุดยอดนายแบบนางแบบเด็ก การประกวด Thailand Junior Model สองพันยี่สิบ ครั้งที่ สอง ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พร้อมชิงเงินรางวัลมูลค่ารวมกว่า สามแสน บาท ตื่นตาไปกับกิจกรรมมากมาย งานนี้ ซี อี โอ คนเก่งอย่างครูไอซ์ นพดล แป้นวงศ์เจ้าของสถาบัน Perfect Model Academy เขาจะมีความรู้สึกอย่างไรไปฟังกันเลยค่ะ
ก็ปีนี้เป็นปีที่ สอง นะคะที่จัด Thailand Junior Model Search ปี สองพันยี่สิบ นะคะก็เป็นการเฟ้นหาหนุ่มสาวนะคะ ไม่ใช่หนุ่มสาวจะบอกวัย junior เด็กๆนะคะรุ่นอายุ สามถึงห้า ปีนะคะรุ่น หกถึงเก้า ปี แล้วก็ สิบถึงสิบห้า ปี โดยปีนี้ไอเปิดโอกาสให้กับชายหนุ่มได้มาประกวดด้วย ก็มีช่วงอายุ ห้าถึง ห้าถึงสิบ สิบหก ปีนะคะที่แบบว่าอยากจะให้ น้องๆเนี่ยได้มีความกล้าแสดงออก แล้วก็มีเวทีที่ยุติธรรมนะคะแล้วก็โดยที่ปีนี้เรามีธีมเป็นสีดำทองนะคะก็แสดงพลังอำนาจของแต่ละคนมา จริงๆไว้ไปเป็นกรรมการหลายเวทีมันมีแต่นางงามไงเพราะฉะนั้นเวตัวเองถ้าตัวเองจัดเนี่ยก็อยากได้เป็นสายนางแบบแบบสับๆมันๆอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าหลักเวทีของโมเดลเนี่ยค่อนข้างที่จะมีน้อยมาก ส่วนมากจะมีแต่เวทีเป็นพวกกลุ่มนางงาม จริงๆแล้วเนี่ยโปรเจกต์เนี้ยมันจะต้องจัดตั้งแต่มีนา แต่ด้วยวิกฤตของโควิดเราก็เลยต้องเลื่อนมา แล้วก็โปรเจกต์นี้เนี่ยห่างหายจากปีที่ปีที่หนึ่ง สามปีเลยนะคะก็ด้วยภารกิจด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างน้องๆก็รอมา ซึ่งปีนี้ก็น้องๆเข้าประกวดประมาณ แปดสิบ คนก็ Perfect Model Academy นะคะก็ปีนี้ก็ย่างเข้าปีที่ สิบหก แล้วนะคะก็อย่างที่บอกว่าเราก็พยายามที่จะให้ใจในการสอนไม่ได้สอนแบบได้เงินเท่าไหร่แล้วสอนเท่านั้น เพราะงั้นการพัฒนาน้องๆเนี่ยอย่างสถาบันของเราเราก็ได้เปิดสาขาการแสดงมาด้วยนะคะแล้วก็สาขาพิธีกรเพิ่มเติมขึ้นมา เพราะว่าน้องๆบางคนเนี่ยเกิดจุดอิ่มตัวในเรื่องของการเดินแบบ เราก็อยากจะแนะนำแล้วก็ แนะนำแนวทางในหลากหลายสาขาอาจจะเป็นสาขาของการแสดง ซึ่งตอนนี้ตลาดก็เปิดกว้างมาก แล้วก็เปิดกว้างรับน้องๆกันเยอะค่ะใช่ค่ะก็ Perfect Model Academy นะคะก็ Facebook นะคะนพดลแป้นวงเป็นภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็แฟนเพจ Perfect Model Academy ค่ะก็สามารถที่จะ inbox มาได้ แล้วก็หลังจากนี้ทุกๆเดือนครูไอซ์จะมีกิจกรรม โดยเฉพาะในเรื่องของกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นแฟชั่นโชว์หรือประกวดนะคะก็ไอซ์จะจัดทุกๆปี เพราะว่าตอนนี้เราได้ทำสัญญากับทางศูนย์การค้าหลาย ๆ ที่ไว้ค่ะ